โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำพลังสุคุนะ วี สอง ใน เอ ที Piece นั่นเองนะครับ ก็นะก็ตอนนี้แบบทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้จะมาสอนทำสุคุนะ วี สอง นะครับผมอ่ะก่อนจะไปสอนทำเราจะมารีวิว skill กันก่อนนั่นเองครับผมอ่ะ skill Z ครับผม เป็นการตัดรัวๆตัดรัวๆนะคือบอกไว้ก่อนนะว่า skill ทั้งหมดใน map ผมอ่ะไม่มีโมเดลฟรีไม่มี skill ฟรีฮะคือแบบเป็นของทำเองล้วนๆนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมนะเออนะโอเคนะต่อไป skill X ครับผมเป็นการปล่อยเอ่อปล่อยปล่อยอะไรออกไปไม่รู้นะครับผมนะเออต่อไป skill C skill C เป็นการยิงลูกไฟครับนี่นี่เป็นไงกดเฟี้ยวยิงไปอย่างนี้เลยถ้าโดนมันก็จะระเบิดตูมเลยฮะอ่าต่อไป skill V ครับผมเป็นการเออแป๊บนึงเปิดเพลงได้ไหม
บ่น่า
โอ้โหไปได้เฮ้ย skill V นะครับผมเป็นการดรเชงไคนะฮะนี่หนึ่งอะไรวะการสุคุนะอาณาเขตเออเสียงพี่อะไรวะเออ what เสียงเหี้ยเลยวะช่างเลยคนดูนะโอเคครับก็ประมาณนี้ก็ขอตัวเอ้ยอย่าอย่ากูจะขอตัวแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ทันสอนทำเลยนะวิธีการทำนะอย่างแรกเลยนะผมให้ทุกคนไปที่เกาะป๊อปแคทนั่นเองนะครับผมนะไปที่เกาะป๊อปแคทก่อนนะฮะทุกคนไปที่เกาะป๊อปแคทนะครับผมไปเลยนะเกาะป๊อปแคทนะทุกชมนะไปที่เกาะป๊อปแคทเลยนะครับพอทุกคนมาถึงที่เกาะป๊อปแคทนะให้ทุกคนนะผมนะเอ่อกดนะฮะเอาในส่วนของแขนสุคุนะนะครับกดไปเลยนะครับกดคลิกจนกว่าจะได้แขนสุคุนะนะครับก็เออออกง่ายมากครับคนดูง่ายง่ายจัดคลิกไม่ถึง ยี่สิบ จี ก็ได้แล้วเนาะคนดูเนาะถือว่าง่ายจัดนะฮะโอเคนะฮะพอทุกคนได้แขนสุคุนะเนี่ยให้ทุกคนนะผมไปที่เกาะทะเลทรายนั่นเองนะผมไม่ดูไม่ได้เกาะทะเลทรายนะฮะ อ่ะพอทุกคนมาถึงเกาะทะเลทรายทุกคนตีในส่วนของมอนซุคุนะเฮ้ย จะตายแล้วจะตายแล้ว ให้คนตีพวกทำไมมันมืดวะเฮ้ย ให้ทุกคนนะผมตีมอนซุคุนะนะฮะตีไปเลยนะผม อ่ะตีไปเลยนะผมตีไปเลยนะฮะจนกว่าจะ drop วัตถุดิบทั้งหมดสองชิ้นนะครับผม อ่ะพอทุกคนนะผมตีเกาะตีเอ่อในส่วนของ ซุคุนะก่อนเนี่ยจน drop วัตถุดิบมาสองชิ้นนะครับผมแล้วก็มีอ่าเก็บเก็บไอไอไอเก็บเก็บไว้ก่อนนะไอพวกของพวกนี้นะเก็บไว้ก่อนนะอ่าแล้วให้ทุกคนไปที่เกาะเกาะเสกบอสแล้วก็เกาะเสกบอสตองนะฮะ ทำไมมันง่วงมืดวะกูงงวะ และทุกคนจะเจอ เอ็น พี ซี Lion King ตรงนี้เอ้ย อ่ะแล้วทุกคนโอ้โหเป็นรั่ว อ่ะทุกคนไปตรงนี้ครับผมแล้วก็ทำการนะเดี๋ยวนะ ทุกคนนะผมเอาวัตถุดิบวัตถุดิบ วัตถุดิบวัตถุดิบที่ได้จากการตีเกาะทะเลทรายครับผมแล้วก็แขนสุคุนะ ใช่ไหม เอ่อสองวัตถุดิบสองชิ้นที่ตีจากเอ่อจากเกาะทะเลทรายอาจจะงงนะเอามาเสกนะฮะมันแล้วจะมีบอสเกิดตรงนี้นะผมให้ทุกคนตีบอสตรงนี้ไปนะจนกว่าจะ drop เอ่อ drop อะไรวะ จนกว่าจะ drop วัตถุดิบนะครับผมวัตถุดิบในการเสกบอสสุคุนะ เอ่อวัตมันจะมีวัตถุดิบ drop อยู่อะถ้าเราตีบอสสุคุนะก่อนนี้ครับผมมันจะมี เออวัตถุดิบ drop อยู่นะครับผมพอทุกคนตีแล้ววัตถุดิบ drop ปุ๊บให้ทุกคนไปที่เกาะสูงๆนั่นนะ สูงๆตรงนี้นะฮะ ไปที่เกาะตรงนี้เลยนะเกาะสูงๆตรงนี้นะ พอทุกคนมาถึงเกาะที่มันสูงๆนะทุกคนนะผม เอาวัตถุดิบที่ตีได้จากการ วัตถุดิบที่ตีได้จากการตีได้จากไอ้บอสสุคุนะเกาะซองฮะทุกคนตีบอสสุคุนะเกาะซองมีโอกาส drop ไอ้ ไอ้เนี่ยครับไอ้ orb เนี่ยครับแล้วก็แขนสุคุนะใช้สองอย่างนี้ในการเสกบอสสุคุนะ แบบ วี สอง นะให้และพอทุกคนและให้ทุกคนเสกบอสสุคุนะ วี สอง นะและให้ทุกคนตีบอสสุคุนะ วี สอง นะจนกว่าจะ drop ในส่วนของ เอ่อหมัดสุคุนะนะประมาณนี้นะครับผมวิธีการทำนะอ่ะผมจะเสกโชว์แล้วกันนะผมนะต้องใช้อะไรบ้างวะ เอ่ออันนี้อ่า เอา กูว่าเสกมาเลย อ๋อต้องเก็บใส่กระเป๋าก่อน อ่า แล้วบอสมันเหมือนจะเกิดตรงไหนวะ บอสน่าจะเกิดด้านบนนะ แล้วมันก็ตกลงมา โอเค กูไม่ตีละ <laughs> ไอ้เหี้ย บอสมันตกน้ำตาย จะรั่ว เฮียผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอห้าสิบไลค์นะครับ บ๊ายบายครับ